บอกไปอาศัยพรรคเล็กรวมกันมาก็ไม่ได้อาศัยพรรคเล็กพรสอสมันโบดไปก่อนแล้วพรรคเล็กมีแค่สิบเสียงแต่มาทําให้คะแนนสสมันขาดนั่นหมนายควาวว่าถ้าเสียงคะแนนสสมันเพียงพอก็ไม่จําเป็นจะต้องใช้เสียงของสวในการโบตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปเหมือนครั้งที่ผ่านมาแต่กนการเมืองและพรรคการเมืองมักใช้คําโกหกซ้ําๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงจากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้น กระแสการโจมตีรัฐบาลจะหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆฝ่ายค้านในสภาผู้แทรนราษฎรฮะก็บอกว่า,า,าอย่ายุบสภาหนีผมเชื่อว่าไม่จําเป็นจะต้องยุบสภาหนีนะครับเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ยากถ้าเข้าใจย,ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งมุง่งไปที่องค์การบริหารส่วนท้องถิน่นนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของพรรคการเมืองจุดอ่อนของทหารและจุดอ่อนของนักการเมืองทุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิวกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข,า News. ข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลถูกวิจารณ์โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายก,กตรีฮะก็มีการตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีขึ้นมาปรากฏว่ารัฐบุตรใสเกลือฮะก็สัตนายกรตรีว่าดื้อด้านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเราจะไม่มีสี เราจะไม่มีฝ่ายพักรวมไทยสร้งางชาติจะล้อมรวมคนไทยกลับมาให้มีความรักสามัคคีรองดองกันเหมือนเดิมครับแล้ววันนี้เราทำสำเร็จนะครับอย่างน้อยเราได้ความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นนปชไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคน รักชาติบ้านเมืองเหมือนกันทุกคนครับและไม่มีใครอยากจะทะเลาะก,กันอีกแล้วเราไม่มีเวลามาทะเลาะอ,อะไรกันอีกแล้วพี่น้องครับวันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าครับพักรวมไทยสร้างชาติพักเดียวที่พี่น้องเป็นสมาชิกที่พวกผมเข้ามาช่วยเป็นตัวแทนทำงานให้พวกท่านนั้นเราทำไม่ได้ครับถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันกับ พี่น้องท่านสมาชิกและพี่น้องทัูวประเทศแต่เราจะต้องนำความรักความสมามัคคีกลับมาให้ได้นี่คือภารกิจหลักของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีประโยชน์เลยครับที่เราจะพัฒนาเศรษฐกิจให้เดินหน้าไม่มีประโยชน์ที่เราจะดูแลแก้ไขปัญหาที่ทำกินไม่มีประโยชน์ที่เราจะทำอะไรให้แผ่นดินนี้ถ้าแผ่นดินนี้บรรลุกเป็นไฟเพราะเราทะเลาะก,กันเองนี่น้องครับ วันนี้ผมไม่อยากให้ท่านต้องเสียเวลามากเมื่อวันที่สามสิงหาคมครับผมประกาศกับท่านสมาชิกว่าผมเนี่ยนะครับจะพาเพื่อนๆืนทุกคนนำทัพพักรวมไทยสร้างชาติเข้าสู่สนามเลือกตั้งครับแต่วันนี้พี่น้องครับเรามีอีกท่านหนึ่งแล้วครับที่จะมาช่วยกันนำครับพักรวมไทยสร้างชาติเดินหน้าต่อประเทศไทยครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา ท่านเป็นนักการเมืองหรือเปล่าครับเมื่อที่เป็นท่านเป็นนักการทหารท่านเป็นทหารอาชีพตั้งแต่ท่านเด็กเรียนโรงเ,เรียนเตรียมทหารเข้าโรงเรียนในร้อยรับราชการเป็นทหารท่านไม่ได้คิดนะครับที่จะมาเป็นนักการเมืองแต่วันนี้ที่ท่านต้องเดินหน้าทางการเมืองอยู่เพราะท่านต้องการช่วยกันสร้าง พักการเมืองที่เป็นพักหลักของประเทศต่อไปให้ได้เป็นพักที่ค้าจุนชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นพักการเมืองที่จะช่วยกันสร้างความสามัคคีปองดองกลับมาให้กับประเทศไทยเพื่อเดินหน้าต่อให้ลูกหลานของเรา่อไปในอนาคตครับเคยตื่นเต้นกับอะไรมาก่อนเลยสารภาพจริงๆเมืเ่อกี้พูดกับบรรดาผู้บริหารพักอะไรทั้งหมดผมบอกผมตื่ตนเต้นนะปกติผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว ครับแต่ท้งนี้ผมยืนยันว่าผมทําเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศกับคนพวกเราทั้งสิ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดมั่นในอะไรในอะไรชาติศาสนาพระบากษัตริย์ใช่ไม่ใช่นี่คือหัวใจของคนไทยทั้งชาตินะเพราะนั้นสถาบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนนะครับผมเรียนไปแล้วว่าเหมเป็นทหารมานั่งชีวิตผมผ่านถวายสัตย์ปริยาไม่รู้กี่ครั้ง คอะกร้วการสั่งสอมาจะต้องซื่อสัตย์ขูจริตแล้วผมเคยเป็นทหารอยู่กรมฐานราบ2เปีครับองจะมีเครื่องหมายอยู่อันหนึ่งที่ติดเท่าออกอยู่เสมอคือหลักสูตรทางเสือนะเครื่องหมายถ้าเราไปดูจะมีเสือสองตัวและมีหัวใจอยู่ตรงกลางทำไมหัวใจอันนั้นเป็นสีม่วง ทำไมไม่เป็นสีแดงสีแดงก็มีนักเรียนผู้ชารูฝึกก็เป็นสีม่วงเพราะนี่คือผู้ชาจะต้องมีหัวใจแห่งความซื่อสัตย์ความหมายของหัวใจสีม่วงคือหัวใจของคนที่ใกล้ตายก็ไม่โกหกต้องสุจริตนะครับเพราะฉะนั้นคนใกล้ตายก็ไม่โกหกอะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไหรือเปล่าไม่รู้กันนะนะผมไม่เองไม่ใช่นายกผมเองวันนี้ไม่ไจะมาเป็นนายกวันนี้ก็นั่งรถมาเหมือนดั้นเหมือนะข้างนอกอ่ะนะก็เราไม่ว่งเต็มที่วันนี้ที่ผมมาผมไม่ได้จะบอกว่าทําไมผมต้องอยู่การที่ผมมาวันเนี้ยหลายคนสงสัยว่าไอ้ผมมามาทมําไมเพราะอยากเป็นยังไงอยากไปอะไรต่อรหรือเปล่าสมองเนี่ยนะ ไม่อยากผมอยากเป็นใหญ่ไม่อยากมีอำนาจอำนาจผมมีไปเยอะแล้วอำนาจผมมีมา,ามมทั้งชีวิตของผมนั้นในหน้าที่การของผมเพราะฉะนั้นอำนาจมันจะมาพร้อมความรับผิดชอบถูกไหมการมีอำนาจต้องใช้มาให้ถูกต้องให้เป็นธรรมให้เป็นตามกระบวนการแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เพราะอยากเป็นไม่อยากเผู้ยิ่งใหญ่ ไม่อยากให้ผมประโยชน์อะไรทั้งสิ้นผมยืนยันผมไม่เคยรับประโยชน์ใครทั้งสิ้นและผมไม่ใช่ผู้คนเหล่านี้นะเพรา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 ะอะไรนึกถึงพวกเราไงวันนี้ที่มาอยู่ตรงเนี้ยเพราะผมเคารพในกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศไทยใช่าใจไหมแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะมาอยู่ต่อ แต่ผมมาพูดกับพวกเราทาุกคนว่าประเทศไทยต้องไปต่อใช่ไม่ไช่ประเทศไทยต้องไปต่อต้องบนพื้นฐานความมีเสียรภาพความมั่นคงเพื่อเจริญไทยชูความเจริญรุ่งเรืองให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ให้เร็วที่สุดนัทบดไส้เกลือฮะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยได้โพสต์ความลงเฟซบุ๊กระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังเปิดตัวร่วมพัก รวมไทยสร้างชาติหวานนี้ก็ระบุว่ารู้สึกสังเวทใจกับเวลาที่พลเอกประยุ์สูญเสียไป8ปีนะครับเพื่อให้เห็นท่านขึ้นเวทีเปิดตัวไปสมาชิกพกรรครวมไทยสร้างชาติหากท่านลาออกหรือกเกษียณอายุราชการเดินทางเข้าสู่สนามการเมืองถือเป็นเรื่องยอมรับได้แต่การฝังตัวในกองทัพและแฝงเข้ามามีบทบาททางการเมืองกว่า10ปีจนกระทั่งก่อการรัฐประหารเขียนกิกาสืบทอดอํานาจ ถึงวันนี้ยังดื้อด้านจะอยู่ต่อเป็นเรื่องเกินรับไม่ไหวไม่มีการปฏิจจรูปการเมืองมีแต่ธนกิจการเมืองแจกกล้วยซื้อตัวกันจงแจ้งไร้อย่างอาญาเสพติดเต็มเมืองทุนสีเทาเหมเิมเกรมเติบโตข้าราชการกังฉินขูดรีตผู้น้อยนะครับกระบวนการตรวจสอบเอ็นเอียงาตามอำนาจจนคนจนคนจนก็ยิ่งจนคนจนคนรวยก็ยิ่งรวยคนใกล้ชิดยิ่งใหญ่ บ้านเมืองยังคงแตกแยกแม้สามปอก็แตกกันเองสร้างความสามัคีในหมู่ประชาชนได้อย่างไรสิ่งที่ท่านทำอยู่เรวร้ายกว่านักการเมืองทั้งหลายที่ท่านเคยเหยียดหยามไร้ความสามารถแต่เอาแต่ได้เป็นนายกบดีจากพรรคหนึ่งแล้วสมัครเป็นอีกสมา,สมาชิกอีกพรรคหนึ่งก็ยังทาได้ไม่รู้จักพอคิดว่าตัวเองดีเหนือคนอื่นนะครับทรงอย่างบ้อง ติ้งต้องอย่างบ่อยนะครับตั้งพักโดยไม่รู้ว่าแพ้แน่นะครับแต่คิดเป็นนายกด้วยเสียงสวที่ตั้งไว้ร่างรัฐธรรมนูญปราบโกงด้วยอำนาจเจตนากงนะครับประชาชนกล่าวอ้างว่าเป็นรัฐบาลเพราะมีเสียงข้างมากจากสสทั้งที่อาศัยเสียงปัดเสษนับคะแนนพักเล็กแยกเป็นรายเล็กเป็นเขตน้อยกว่าการโหวตในเขตนั้น อ้างว่าเป็นตัวแทนประชาชนได้อย่างไรนะครับประเทศไทยต้องไปต่อแต่ต้องไม่ไปทางเดียวกับที่ท่านลากถูมา8ปีบนเวทีที่ท่านยืนนะครับมีแต่เงาอาดีตไม่เห็นภาพอนาคตสิ่งที่พูดไม่ใช่วิสัยทัศน์มีแต่วิสัยท่านเรื่อยเปื่อยกว้างๆลอยๆไม่มีอะไรชัดเจนผมเขียนหวังให้ท่านได้อ่านเพื่อจะได้ทบทวนว่า เป็นความจริงหรือไม่และตัดสินใจพอเสียตอนนี้นะครับขอแสดงความเฉยๆฉนัทวุฒิได้โพสต์ข้อความในลักษณะดังกล่าวในขณะที่พลเอกปรยุทธ์อนุชาได้เปนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในภาคกรวมไทยสร้างชาตินะครับสินแสก็บอกอู้ดีวันที่9นะตั้งแต่11นาฬิกาถึงเที่ยงครึ่งเป็นวันที่ดีเป็นลาชาเลิกพลเอกประยุทธ์ก็รีบ เข้าไปเปิดนัวเปิดตัวทันทีในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะอันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิดอันไหนถูกที่เรียกว่าถูกหรือผิดผมยึดตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนี่ก็ต้องเข้าใจหลักกน,นะประกาศแรกพลเอกประยุทธ์ประกาศเปิดตัวในวันที่9มกราคมพุทธศักราช2566 11นาฬิกาถึง12นาฬิกานาทีสินแสซึ่งมีการแต่งตั้งเป็นนะฮะเจ้านที่ของรัฐฝ่ายการเมืองได้ให้ดวงชะตาพวกเอกประยุทธ์ว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาดีวันที่9เลิกดีวันดีผมเรียนในหุ้นส่วนทราบฮะเขาบอกว่าเป็นลายชาเลิร์ ผมเนี่ยเรียนโหราศาสตร์มาและผมไปดูแล้วเนี่ยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก11บเนาฬิกาเป็นทริโทรเร์เป็นเลิกสรับขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานส่วน12นาฬิกาถึง12นากาห้าสมบาทีเป็นโจโรเลิกเลิกสลับทำการอย่างเร่งด่วนหรือเลิกยึดอำนาจ เลือกที่ดีที่สุดไหมไม่ใช่เลือกที่ดีที่สุดเนี่ยที่ควรจะมีการเคลื่อนไหวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทางจังหวัดและเลิกด้วยเนี่ยมีสองอันเลยคือหนึ่งจังหวัดการเมืองคือดูกเมืองการเมืองเหมือนลูกตุมต่มอนนีิกาสองเลิกลก,การเมืองราชาเลิกอยู่วันที่16 9กเโมงอันนี้ผิดละผิดละ อันที่หนึ่งสองสิ่งที่นัทบุตรส่เกลือบ,บอกพุเอกประยุทธ์ด,ดื้อด้านโนน,นี่แนนเข้ามาทําการยึดอานาจประการแรกสิ่งที่เราต้องดูนัทบุตรเป็นแกนนําเสื้อแดงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่สามารถที่จะดารงตําแหน่งทางการเมืองได้นะครับการเข้ามาเป็นผู้อุ่งในการครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะ เกี่ยวข้องกับการครอบงาทางการเมืองนะครับแต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ส่วนที่รัฐบุน์พูดต้องการอะไรก็ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ออกไปแล้วต้องการให้ใครเข้ามาอ๋ออุ้งอิงลูกทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัตรีแทนนี่คือหลักเลยที่เหลือก็เป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านแค่นั้นเอง นะครับส่วนในเชิงยุทธาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ได้มีการตั้งคณะที่ปรึกษานายกร,รัตรีเพิ่มเติมมีแลมโบ้นะฮะมีชจวานคุงอุดมนะแล้วก็มีอีกหนึ่งคนเนี่ยตั้งสามคนนะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัตรีเนี่ยอันนี้ถูกไหมถูกนะครับที่ผมเสนอไปเนี่ย ให้ตั้งชาชวาลคงอุดมหรือชาติตาปูนเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแก้ปัญหาท้องถิน่นซึ่งตอนนี้เอาละตั้งแล้วไม่ใช่ตั้งคนเดียวด้วยเอาละตั้งแลมโบ่มา,าตั้งอีกคนมานะฮะแล้วก็ตั้งชาชวาลมาโอเคใช่คนเหล่านี้ไปตะลุมบอลแลมโบอาจจะไปภาคอีสานถนัดภาคอีสานชาชวาลก็เคลียร์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะ,ะนอกจากกรุงเทพมหานคร อันนี้ถูกไหมถูกละนะครับเกมจากนี้ไปจะเป็นยังไงตั้งแต่วันที่9กามกราคมพุทธศักราช2566เป็นต้นไปพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองร้อยเปอร์เซนตั้งแต่นี้ไปท่านจะได้รู้จักคำว่านรกมีจริง <c oughs> แตสิ่งอนี้จะเกิดขึ้น <c oughs> ถามว่าผิดปกติไหมสำหรับผมไม่ผิดปกติ ที่ผ่านมานารกก็มีจริงอยู่แล้วก็โดนหนักอยู่แล้วนะครับจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งละ่ะการที่สื่อมวลชนไปตั้งคําถามาเนีียการไปตั้งที่ปรึกษาโนนีนั่นของรวมไทยรักษาชาติไปถามวิสุเครือง,งานวิสุเครือง,งานก็บอกสามารถทาได้นะครับฝ่ายที่ไม่พอใจนี่เป็นการเอาเปรียบทางการเมืองหรือเปล่าเอารัฐมนูลเขียนไว้แบบนั้นนะห้ามหาเสียงในร้อยแปดสิบวันคนที่จะหาเสียงและลงพื้นที่ได้ใช้ดีพนได้ ก็เป็นรัฐบาลเท่านั้นก็จําเป็นจะต้องตั้งคนเหล่านี้เข้ามาใช้อํานาจหน้านที่ตามกฎหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคือก,กฎสบายทางการเมืองที่ชันฉลาดอันนี้ถูกต้องนะครับจากนี้ไปสิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะต้องทําไปยกสุดท้ายท้ายที่สุดจะแพ้ชนะอีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องอะไร ต้องไปตัลุยเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นสำคัญท้าไม่ได้เกินครึ่งหรือมากกว่าครึ่งยืนยันฟันธงฮะรวมไทยรักษาชาติที่ตั้งขึ้นมาจะเป็นพักเฉพาะกิจและไม่เกินสองสมัยพักนี้จะสูญหายเป็นเพียงตำนานเหมือนพักการเมืองเก่าในระยะเวลา99ปีที่ผ่านมา แปลกใจไหมไม่แปลกใจเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมลักษณะยชยนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับนัทวุฒิบอกว่าหวังเสียงสว99คนที่ผ่านมาการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ได้อาศัยเสียงสวเนี่ยสสโหวตได้ชนะไปแล้วสวมาโหวตท,ทีหลังซึ่งเสียงมันเกินอยู่แล้วบอกไปอาศัยพักเล็กรวมกันมาก็ไม่ได้อาศัยพักเล็กเพราะสสมันโหวตไปก่อนแล้วพักเล็กมีแค่10เสียง แต่มาทําให้คะแนนสสมันขาดนั่นหมายความว่าถ้าเสียงคะแนนสสมันเพียงพอก็ไม่จําเป็นจะต้องใช้เสียงของสอวในการโบตนายกมนตรีอีกต่อไปเหมือนครั้งที่ผ่านมาแต่นการเมืองและพรรคการเมืองมักใช้คําโกหกซ้ําๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงจากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้นกระแสการโจมตีรัฐบาลจะหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆฝ่ายค้านในสภาผู้แทรนราษฎรฮะก็บอกว่าอย่ายุบสภาหนี ผมเชื่อว่าไม่จําเป็นจะต้องยุบสภานี้นะครับเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ยากถ้าเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งมุ่งไปที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของพักการเมืองจุดอ่อนของทหารและจุดอ่อนของนักการเมืองทุกพักการเมือง เลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชามีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนครจักรัรระสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองมอมนสถิตสถาพรนะครแห่งอูชนี สวยราชูชาองค์กษัตริย์ปราสืบสันตติวงศ์กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมีพระพูดสืบสานคติยะจรารีประเพณีพระชวงจักรีสวยราชสมบัติตามบัญญัติมุน,นเทียนบา เลิององค์กษัตริย์ราชาพระผู้ทรงบุญทรงครองไอสูนวิสุดดุดเทพอวตารสถิบันลังทองแปรสังประโคมก้องบรรดดดันดอกกำสดานเนือแผ่นสุบันขัติยันสงางาน กายพระศพทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรสเสด็จขึ้นครองเขตคามสยามนามนี้แสองสะดุดีมกีกษัตริย์จรรมตั่วทุกเขตคามปิติอินดีไทยมีองค์กษัตริย์ตรา ถลิมองค์กษัตริย์ราชาพระผู้ทรงบุญทรงครอ,องไอสูนวิสุดดุดเทพอวตารสถิตฝัญลังทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาลเมื่อแผ่นสุบันคติธยาสงนาง ประนตลดกายผศบทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรสเด็จขึ้นครองเขตขามสยามนามนี้แส,สองสตุดีมีกษัตริย์เจริญตามาั่วทุกเขตขามปิติอินดีไทยมีองค์กษัตริย์ตรา สยามนามมีแส้สองสัตวดุดีมีกษัตริย์ทาทั่วทุกเขตคา,คาปิติยินดีไทยมีองค์กษัตริย์